Yo what's up guys นะครับ พบกับรายการ MineeyTrueDay นะครับ วันนี้มา map เกาะร้างนะครับ ส่วนไอ้นี่เป็นแขกรับเชิญนะครับ มีนามว่าวาจิเนียนะครับ อี
ครับ
อี
อีอะไรครับอีอะไร คิดตั้งติดคอเหรอครับ ว่าไงครับคิดตั้งติดคอเหรอจะตายแน่เออ
ไม่ใช่ครับ กูลอก
คุณไม่ต้องล็อกเลย
ไปสร้างบ้าน
ไป ผมเก็บต้นอ้อยเอง มันเงียบๆหน่อยนะ
กูจะไปตีดินไหมวะเนี่ย
จะตีทำไมล่ะท่าน ขออนุญาตถอดหมวกหัวฟักทองนะครับเพื่อจะได้เห็นหน้าที่แท้จริง ก็หน้าเดียวกันกันหมดเนี่ยแหละครับ
เป็นพี่น้องกันครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่อะไรครับ รักพี่ออยครับที่เขาเพิ่ง ถูกโดนแฮ็ก channel ไปนะครับ คลิปหายหมดเลย
กำลังรอลุ้นอยู่ว่าเขาจะเปิดช anel ใหม่ไหม
ใช่แล้วครับ เฮ้ยขอให้เปิดใหม่เถอะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคงไม่ได้ยินเขาว่าวัตซับบีกายจริงๆแล้วล่ะครับ
User joined your channel.
คงต้อง
อ่ะเราจะมาตีเล่นกันทำไม
จ้ะ
ครับเนี่ย
User joined your channel.
ยัง โอเค
ถอดหมวก ใส่กระเป๋าแล้วก็ต่อยต่อ
สร้างบ้านแบบไหนดีอะ
แต่ผมก็คิดนะครับว่าน้องเขาคิดได้ประหลาดจริงๆ ไปอยู่บนเกาะร้างมีแค่เตี่ยวในอยู่มีแค่กางเกงอยู่อันเดียวใส่ ตั้ง24ชิ้นนะครับมีกระเป๋าอันเล็กอะไม่ถึง30 เมตรอะ
User left your channel.
มาสร้างบ้านเถอะครับ
ใส่ โอเคครับ วันนี้ก็ผมเพิ่งมานะครับเลยยังไม่ค่อยนั้นสักหน่อย คุณอเล็กเขาก็เพิ่งมาเหมือนกัน แล้วนี่จะเอาดินปักหลังคาหรือเปล่า
เหมือนจะใหญ่ไปนิดนึง
เอาเล็กๆหน่อยครับอยู่บนเกาะแล้วนะไม่ได้ใช้ทูเมนี่สร้างนะ
เอาแล้วคุณไม่เอาดินไปขยายให้มันมีหมูล่ะครับ
เอาเล็กๆก่อนนะ ฮะ
เอาดินไปวางมันจะได้มีหมู
จริงดิ ก็ ต้องวางไว้เป็นลานใหญ่ๆมา
User left your channel.
เมื่อกี้ก็เพิ่งกลางคืนไปไม่ใช่หรือครับเนี่ยโอ้โหพรีวิวแป๊บเดียวพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ฮะ ใครโทรสั่งพระอาทิตย์มาหรือเปล่าครับเนี่ย
แต่เรื่องแต่ เปล่าครับ แต่ผมก็ว่านั่นมันเร็วมากเลยไปอย่างโกหกอ่ะ กรุณาปิดไมค์ช่วยแป๊บนึงครับหรือไม่ก็พัดลมออกไป ปอยหมูครับ อุดอุดเขาบอกว่าต้องเป็นแสงแดดเลเวล7ขึ้นไปใช่ไหมที่พี่ชาลีเขาบอกอ่ะ ต้องเป็นพื้นที่มีหญ้าแล้วก็ ต้องเป็นพื้นที่มีหญ้าแล้วก็มีแสงระดับ7
ก็แสงกลางวันไงประมาณกลางวันกลางวัน ใช่ป่ะ
น่าจะใช่กว้างขนาดนี้น่าจะพอแล้วมั้งไม่พอแน่
ขอยืมดินหน่อย
ถึงมีดินเยอะขนาดนี้ จะเปิดเผยความลับไหมครับ
<laughs>
ไม่ตอบแสดงว่าไม่
อย่าดีกว่าครับ
จงเป็นความลับต่อไป พวกเจ้าก็น่าจะรู้ว่าข้าใช้อะไรดีว่า What's up guys? Slipknot อะ Slipknot กับ Bieber
อ๋อ
ต้องเปิด Slipknot กับ Bieber ใครเครียดหน่อยครับใครจะเปิด
พันละ10 นาทีก็ขึ้นอัพนานแล้ว
เฮ้ยเราเจอฐานแล้วเราเจอฐานแล้วเราเจอฐานแล้ว
เฮ้ยเจอทาน ทาน
เราเจอไอเด็กที่ไม่เอาฐานแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเก็บเครเอง
อ๋อดินหมดขอดินหน่อยครับ
อยู่ที่ผมเนี่ยอยู่ 15 อัน
เอาจาก MTD
ไม่อย่าทำลายป้ายสัญลักษณ์รายการเราอย่าเอาจากผมก็ได้มี15 อัน นี่ต้องเพิ่มแสงด้วยพัมกิน
แล้วคุณไปเอาความกินมาแบบแย่ครับเนี่ย
อ้าวก็ต่อยจากนี้เอาสั้น แต่สำหรับ
เอ้ยจะเอาไปใช้ใน อันนี้ก็ได้
ใส่พัมตอนกลางวันก็ สวยดี
เกิด100%น่ะ ถ้าเกิดสมมติหญ้าเต็มเกาะนะมีวัวมีไก่มี
มีนู่นนี่นั่นนี่นี่นู่นนี่นู่นนี่นู่นแน่นอนใช่ไหม
แล้วไม้ไม่ตัดต้นไม้
ไม้อันนี้ถูกปล่อยไว้อย่าง ดัง เหมือนถูกลืม แต่ว่ามันจะอนาถหน่อย แต่ผมต้องขอบอกนะว่ามันอนาถมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
อาทิตย์ที่แล้วเหรอไม่ใช่1 นาทีที่แล้วเหรอครับ มันไม่ใช่1 นาทีที่แล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้อาจจะเป็นครึ่งไม่ได้อาจเป็นครึ่งนาทีที่แล้วมากกว่า จงบอกความจริงแก่ผู้ดูซะดีๆอย่าโกหกเลย
พวกท่านเอ๋ยจนเสพอาเบะซะ
แล้วก็แข
จะว่าไปทำไมอาเบะมันไม่เกิดอ่ะ
กรับเชิญหน้าเดิมนะครับก็วาจิเนียนะครับ แล้วก็คุณอเล็กก็เป็นพิธีกรนะครับ
เอาเต็มเต็มดีครับเดี๋ยวเขาหาว่าแอบอ้างอเล็ก ที่เล่นกับแท็กเกอร์ครับ
อเล็กอีกคนหนึ่งนะไม่ใช่คนที่บลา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 
เราเจอถ่านอีกแล้ว
ฐานนั้นต้องเป็นของข้าว้าฮ่าฮ่า โอ้โหเพียบเลย ว่าแต่ทำไมผู้พรีเซนต์เงียบเลยล่ะครับ ฮัลโหล ไม่ตอบ เงียบไป
ขุดหินมาทำเครื่องมือด้วย
เฮ้ย
ขอ sticky หน่อยเด้อ
ทาน sticky ไปหา slime สิ
stick อย่างเดียว stick อย่างเดียว
เอาไปยัง stick เหรอ อ๋อ